ขอเชิญรับฟังบทบรรยายธรรมะจากช่องสุขแท้ด้วยธรรม ในหัวข้อที่หลายคนสงสัยกันมานานว่า บุญเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือเปล่า หากคุณเคยทำบุญแล้วรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ดีขึ้น ยังมีปัญหาเดิมๆ ยังไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ หรือบางคนอาจตั้งคำถามว่า บุญจะไปช่วยอะไรได้ ทำดีแค่ไหนก็ยังจนเหมือนเดิม คนรวยบางคนไม่ได้ทำบุญด้วยซ้ำแต่กลับสุขสบายกว่าคนธรรมะธรรมโมอีก คำถามแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่าคำว่าบุญในทางพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงแค่การใส่บาตรหรือถวายสังฆทานเท่านั้น บุญคือพลังงานที่ดีงามที่เกิดจากกาย วาจา และใจของเราที่ประพฤติชอบ ทำดี มีเมตตา ละบาป ละโลภ โกรธหลง การทำบุญที่แท้ไม่ใช่เพียงแค่หย่อนเงินใส่ตู้แล้วหวังจะรวย แต่คือการเปลี่ยนใจของตนให้เป็นกุศล คือการขัดเกลาตนเองให้ค่อยๆดีขึ้น ทั้งภายนอกและภายใน บุญคือแรงผลักดันทางจิต คือพลังที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แม้บางครั้งเราอาจไม่เห็นผลทันตา แต่หากทำต่อเนื่อง มันจะค่อยๆ เปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปโดยไม่รู้ตัว บางครั้ง สิ่งที่เปลี่ยนก่อนเงินทองก็คือใจ ใจที่เคยหงุดหงิดง่ายก็สงบขึ้น ใจที่เคยท้อแท้ก็กลับมีพลัง ใจที่เคยเห็นแก่ตัวก็รู้จักแบ่งปัน ใจที่เคยแค้นก็เริ่มให้อภัย ใจที่เคยยึดติดก็เริ่มรู้จักปล่อยวาง แล้วเมื่อใจเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยน ใจที่ดีจะพาเราไปพบกับโอกาสดีๆ คนดีๆ การงานดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆ ที่เราก็ไม่อาจคาดคิดได้ว่ามาจากไหน บุญไม่ใช่สิ่งลี้ลับ แต่เป็นผลแห่งการกระทำที่ดีที่ถูกเก็บสะสมอยู่ในจิต และรอวันที่จะส่งผล บางคนทำบุญแล้วเห็นผลทันตา บางคนต้องใช้เวลา บางคนต้องสะสมยาวนานข้ามชาติ แต่ไม่มีใครที่ทำบุญแล้วเสียเปล่า เพราะบุญคือพลังสะสมที่ไม่มีวันหายไป เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ดีที่แม้ยังไม่งอกตอนนี้ วันหนึ่งก็จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา แล้วทำบุญแบบไหนจึงจะเปลี่ยนชีวิตได้จริง บุญคือพลังของความดี คือพลังของความเบิกบานในใจ ที่ไม่มีใครมองเห็นได้ แต่สามารถส่งผลเปลี่ยนชีวิตได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตภายนอก หรือชีวิตภายในก็ตาม การที่เราจะพูดว่า บุญเปลี่ยนชีวิตได้ ต้องเข้าใจเสียก่อนว่า ชีวิตคือผลรวมของกรรม กรรมคือการกระทำ และการกระทำใดๆ ที่เป็นไปในทางที่ดี คือกุศลกรรม นั่นแหละเรียกว่าบุญ บุญเกิดจากอะไรบ้าง ในพระพุทธศาสนามีการสอนเรื่อง บุญกิริยาวัตถุ10ซึ่งเป็นทางสร้างบุญอย่างถูกต้อง 1. ทานามัย การให้ การสละสิ่งของ ความสุข กำลังแรงกาย 2. ศีลมัย การรักษาศีล ทำชีวิตให้เรียบร้อย 3. ภาวนามัย การเจริญจิต เช่น นั่งสมาธิ ฟังธรรมะ 4. โอปจายนามัย การเคารพนอบน้อมต่อผู้มีคุณ 5. ไวยาวัจจมัย การช่วยเหลือเกื้อกูล 6. ปฏิทานามัย การอุทิศส่วนบุญ 7. ปัตตานุโมทนามัย การยินดีในบุญของผู้อื่น 8. ธรรมสวนามัย การฟังธรรมะ 9. ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรมให้ข้อคิดคนอื่น 10. ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง จะเห็นว่า การทำบุญไม่ใช่เพียงแค่ใส่บาตรหรือบริจาคเงิน แต่ยังรวมถึงการคิดดี พูดดี ทำดี แม้แต่การให้อภัยก็เป็นบุญ แล้วบุญเปลี่ยนชีวิตอย่างไร คำตอบคือ บุญทำให้ใจเราดีขึ้น ใจที่ดีจะพาเราคิดดี คิดดีจะนำไปสู่การกระทำดี และการกระทำดีจะสร้างเหตุปัจจัยที่ดี แล้วผลก็ย่อมดีตาม คนที่มีบุญมาก มักมีใจเบา ไม่ทุกข์ง่าย แม้มีปัญหาก็ไม่ท้อแท้เหมือนคนไร้บุญ บุญจะเปลี่ยนวงจรชีวิตของเรา จากการดึงดูดเรื่องร้ายๆ ให้ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเรื่องที่ดี บางคนเคยทุกข์ เคยจน เคยล้มเหลว แต่เมื่อเริ่มหันมาสร้างบุญ จิตเริ่มเบิกบาน ใจเริ่มสดใส ชีวิตค่อยๆ เปลี่ยน คนรอบตัวเปลี่ยน งานเปลี่ยน สุขภาพดีขึ้น โชคดีมากขึ้น แม้กระทั่งภัยอันตรายก็เบาบางลง คุณเคยสังเกตไหมว่า คนบางคนเหมือนมีเกราะบุญคุ้มครอง แม้จะเจอปัญหาแต่รอดได้แบบปาฏิหาริย์ นั่นไม่ใช่เพราะโชคดีเฉยๆ แต่เพราะเขาสร้างบุญมาโดยไม่รู้ตัว บุญนั้นคอยรองรับ คอยปกป้อง คอยนำทาง และบางคนอาจสงสัยว่า ทำบุญแล้วทำไมยังไม่เห็นผล ทำไมยังไม่รวย ยังไม่สุข ยังเจอแต่เรื่องแย่ๆ คำตอบคือ บุญมีเวลาของมัน เหมือนหว่านเมล็ดลงดิน เราต้องรดน้ำ พรวนดิน อดทน รอเวลา จึงจะได้เห็นต้นไม้เติบโต ที่สำคัญ ต้องทำบุญด้วยใจที่ไม่โลภ ทำเพื่อปล่อย ทำเพื่อเบาใจ ไม่ใช่ทำเพื่อหวังสิ่งตอบแทน ยิ่งเราทำบุญโดยไม่หวัง บุญจะยิ่งบริสุทธิ์ และผลจะยิ่งแรง การเปลี่ยนชีวิตด้วยบุญ ไม่ใช่การขอพรลอยๆ แล้วหวังฟ้าโปรยทองลงมา แต่คือการเปลี่ยนจากข้างใน เมื่อจิตเปลี่ยน โลกจะเปลี่ยน และนี่คือ 4 เรื่องที่บุญเปลี่ยนชีวิตได้จริงอย่างแน่นอน ข้อ 1 บุญเปลี่ยนจิตให้เป็นสุข จิตที่เคยฟุ้งซ่าน เครียด แบกโลกไว้ทั้งใบ จะเริ่มสงบ เย็น เป็นสุข โดยไม่ต้องพึ่งยา ใจที่เคยกังวลก็ผ่อนคลายอย่างประหลาด นี่คือผลของการภาวนา การฟังธรรมะ การนั่งเงียบๆกับตัวเอง สร้างบุญแก่ใจ ข้อ 2 บุญเปลี่ยนทัศนคติ คนมีบุญมากจะคิดในทางบวก มองชีวิตด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์ เมื่อเจอปัญหาก็เรียนรู้ไม่ใช่หนี เห็นทุกข์เป็นครูไม่ใช่ศัตรู นี่คือผลของบุญจากการฟังธรรม คิดธรรม ข้อ 3 บุญเปลี่ยนพลังงานรอบตัว บุญคือพลังงานดีงาม เมื่อเราสะสมบุญมากพอ ชีวิตจะเริ่มเจอแต่คนดีๆ สิ่งดีๆ แม้โชคร้ายก็เบาบางลง เพราะบุญจะส่งคลื่นความถี่สูงออกไป ใครที่คิดไม่ดีก็เข้าไม่ถึง ข้อ 4 บุญเปลี่ยนอนาคต บางคนเกิดมาในกรรมไม่ดี แต่สามารถเปลี่ยนอนาคตตนได้ ด้วยการขยันสร้างบุญ อดทน ฝึกใจ บุญจะค่อยๆ ปรับสมดุลกรรมเก่า กลายเป็นคนใหม่ มีเส้นทางชีวิตที่สดใสขึ้นในภายหลัง สุดท้ายนี้ ขอให้เราอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในคำว่าบุญ แม้ยังไม่เห็นผลทันที แต่เชื่อเถอะว่ามันกำลังทำงานอยู่ในเงียบ ทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ และรอวันที่ผลจะเบ่งบานในชีวิตเรา อย่าหยุดทำความดีเพียงเพราะยังไม่เห็นผล เพราะไม่มีความดีใดที่สูญเปล่า และไม่มีบุญใดที่ไร้พลัง ขอให้คุณเป็นผู้มีบุญ มีจิตใจเบิกบาน และขอให้บุญที่คุณสะสม เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น อย่างที่หัวใจคุณหวังไว้ ขอบคุณที่รับฟัง จากใจ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หากท่านชอบเนื้อหานี้ สามารถกดติดตามช่องสุขแท้ด้วยธรรม เพื่อไม่พลาดคลิปธรรมะลึกซึ้งในครั้งต่อไป ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอให้บุญรักษา ธรรมคุ้มครองค่ะ